All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด เติมเชล V-Power ดีกว่า เร่งแรงปกป้องและเต็มประสิทธิภาพมากกว่า ด้วยสารทำความสะอาดจากเทคโนโลยี Dynaflex เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
ไอเลียนแบบนี่เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เอกช่วยเคลียร์ให้อ่า
เชื้อเทียมเนี่ยงั้นการตลาดจะช่วย
อืม ครับผม
งั้นการตลาดช่วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะสร้างความแตกต่าง การสร้างความแตกต่างเนี่ยมันจะออกมาได้อยู่ด้วยกันสี่อย่าง
ครับ
นะครับอย่างที่หนึ่งคือแตกต่างด้วย product คือสินค้าต้องไปดูว่าเราเริ่มออกแบบเองอะไรยังไงแล้วก็ต้องพยายามสื่อสารว่ารูปแบบไพ่แบบเนี้ยมันเป็นของเราเท่านั้นที่อื่นก็ทำไพ่แบบนี้ไม่ได้อันนี้คืออันที่หนึ่งอันนี้คือแตกต่างด้วย product อันที่สองคือแนะนำให้แตกต่างด้วย service เรามีคนช่วยบอกวิธีการ set up ที่ดี เราจะมีผู้ให้คำปรึกษา ได้รูปไปไม่พอเราจะมีบริการให้ด้วยพี่ไปซื้อที่อื่นก็ไม่มีบริการนี้
อืมแล้วอันที่สาม
อันที่สามเนี่ยแตกต่างด้วยคน
ด้วยขนคือยังไงอาจารย์
แตกต่างด้วยคนถ้าอยากจะได้วอลเปเปอร์ของหมอพิมฟ้าจะต้องที่นี่เท่านั้น อันนี้ใช้คนมาแล้วอ่า
อ๋อคุณอาจจะมีวอลเปเปอร์แต่คุณไม่มีหมอพิมพ์ฟ้าเหมือนเรา
ก็จะต้องดึงคนขึ้นมาชูแล้วอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่สามอันที่สี่ที่เขาทำกันคือทำแบรนด์
ทำแบรนด์
ใช้แบรนด์มาเป็นตัวกั้น
ยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับอย่างเช่นมันก็เป็นวอลเปเปอร์เหมือนกันแต่วอลเปเปอร์ของมูเตเวิลด์จะต้องเจอโลโก้โลโก้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงไม่งั้นไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์เหมือนพิมพ์ลายน้ำไว้
ใช่
พิมพ์ลายน้ำไว้เป็นโลโก้
มันจะแตกต่างด้วยสี่อย่างนี้คือขอให้ทำภาพมาเหมือนกันในท้ายที่สุดแต่เมื่อไหร่ก็ตามยังไม่เห็นโลโก้นี้จะยังไม่มั่นใจอะ
อืม
ว่ามันไม่ใช่อะไม่ใช่
อืม
original อะตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดแล้วเรียบร้อยแล้วบางคนเนี่ยไม่เก็บตังค์เลยทำมาเป็นโปรโมชั่นเฉยๆด้วยซ้ำคือแจกวอลเปเปอร์ฟรี search เข้าไปจะเจอเรื่องพวกนี้แต่ของจริงจะต้องมีลายน้ำหนีอะไรก็ว่ากันไปไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจนี้เช่นเดียวกันที่วันนี้มาคุยเนี่ยเพื่อจะบอกกับธุรกิจทั่วไปว่าต้องคิดแล้วล่ะว่า
อ่า อืม อืม
บางคนเนี่ยแตกต่างเฉพาะ Product มันลอกง่ายต้องเติม Service แตกต่าง Product กับ Service ก็ยังลอกง่ายต้องใส่คนเข้าไป
อืม
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยสามอย่างไม่พอให้แตกต่างสร้างแบรนด์หน่อยแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยถึงแม้คนอื่นจะเหมือนเราทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ว่า
อืม
มันก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็น original อ่ะ
อืม
แล้วเราจะสบายใจมากขึ้นงั้นธุรกิจไหนก็เอาไปใช้ได้ครับ
อืมนี่คุณผู้ชมที่ดูอยู่สามารถประยุกต์ใช้กับธุรกิจตัวเองได้นะเพื่อจะได้ไม่ไม่ถูกลอกไม่ถูกก๊อปปี้แล้วก็แบรนด์จะได้แข็งแรงด้วย
ว้าวเห็นภาพชัดเจนเลยครับสี่ข้อนี้นี่จะช่วยกันคนก๊อปปี้คุณได้แน่นอน
อาจารย์เอกไหนๆมาอยู่กับสายมูพวกนี้แล้วแอบถามส่วนตัวได้ไหมอย่าหาว่างูงี้เลย
ครับ ครับ
สายมูบ้างไหมอาจารย์อ่ะ
ก็
มีไปมูที่ไหนไหม
ไหว้ไปเรื่อยเปื่อย
ไหว้ไปเรื่อยเปื่อย ผมไม่ปฏิเสธนะ
<laughs> ไหว้ไปเรื่อยเปื่อย
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไปไหว้แล้วเขาฝากไหว้ได้
อ่าอ่า
รู้หรือเปล่าอาจารย์
แต่เรื่องของความเชื่อเนี่ยผมว่ามัน อย่างที่บอกครับเส้นมันชัดมากเลยคือไม่ใช่งมงายนะแต่ว่าความเชื่อเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้
อืม ครับ
อืม
ทุกคนก็จะมีความเชื่อสิ่งที่เคารพนับถือต่างๆกันไปผมคิดว่าถ้าทำให้สบายใจและทำให้ทำงานดีขึ้นใช้ชีวิตดีขึ้นไม่ได้เป็นเรื่องแย่อะไรอาจจะมีคนมองไม่เหมือนกันในแต่ละคนผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม ครับ
ครับ
อาจารย์คิดว่าในอนาคตข้างหน้าในธุรกิจสายมูพวกนี้มันมันมีโอกาสทางธุรกิจยังไงมันสามารถไปได้ไกลขนาดไหนครับ
โอ้ย มีคนบอกว่าคนไทยสายมูผมบอกไม่จริงคนทั้งโลก
เนอะ
ใช่
อืมครับ
คนทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรบอกโอ้คนสมัยนี้มูเยอะมากบอกไม่เป็นมาตั้งแต่โบราณ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงธุรกิจเนี่ยยังมีทางไปอีกเยอะมากครับ
อืม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดรเอกครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราได้เห็นภาพมากๆเลยเลยครับและตอนนี้ก็คลายปัญหาไปแล้วสองข้อเหลืออีกสองข้อที่ผมและอยากรู้จริงๆเลยครับว่าขายดีจนทำไม่ทันเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร
กูรูที่จะมาในวันนี้ครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าตรงจุดแน่นอนเป็นนักการตลาดออนไลน์ที่โด่งดังมากพี่สาวคนสวยของผมครับต้อนรับครับพี่ทิพย์จากดิจิตอลทิพย์ครับ
อ่าดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
สวัสดีพี่ทิพย์ครับสวัสดีพี่ทิพย์ครับ
สวัสดีดีค่ะดีค่ะ
เชิญเลยครับพี่ทิพย์ครับ นี่
สนุกสนานมากเลยแอบฟังอยู่ <laughs> ได้ดูดิสนุกมากเลย
ได้ดูไหมเออ เออได้เห็นไหมว่าทีมสาววิ่งมาในรายการเราด้วยอ่ะ
เห็นแล้วเดี๋ยวนี้ทำกันอย่างนี้ได้เลย
เออ ถึงขั้นนี้เลยแอบบอกทุกคนนะ พี่ทิพย์เนี่ยเป็นโค้ชนะเป็นนักเขียนนะโอ้โหไลฟ์ทรงไลฟ์สดสายมูตัวจริงคนนี้
อ่า
ผมแอบรู้มาจริงไหมพี่ทิพย์
ก็มูบ้างเป็นบางครั้งบางคราวบ้างเท่ากับ
เหรอ
บ้างเท่ากับ
คนที่มูมักจะตอบแบบนี้เสมอเลย มีความเห็นอย่างไรครับกับกับมูเตเวอร์นี้คิดว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเขาคืออะไรครับ
ที่เห็นชัดมาก ๆ ของมูเตเวิลด์ก็คือว่ามันมี positioning ที่ชัด
อืม
แล้วก็ right timing คือมันเป็นช่วงเวลาที่คนก็ต้องการด้วย แล้วเราก็เหมือนมาถูกจังหวะถูกเวลา แล้วก็ด้วยตัว founder เขาเองอ่ะเขาก็ดูเขาก็ดูเหมาะมากเลยนะ
ครับ อืม
คือมันมีเขาเรียกว่าเป็น founder fit นะ คือเหมือนกับว่าธุรกิจที่เราทำกับเนื้อตัวของ founder อ่ะมันมีความฟิตกันอยู่ มันก็เลยทำให้สิ่งต่างๆที่เขาทำออกมา มันดูเป็นเนื้อเป็นตัว มันดูแบบไม่ฝืนเลยแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เออเคมีมันดีมาก
เคมี มันได้อืม
ใช่ค่ะ
อืมสิ่งที่เขากังวลอยากจะให้โค้ชทิปช่วยหนึ่งเลยปัญหาของเขาคือเขาโตไวมากเขาตอบแชทลูกค้าไม่ทันพี่ทิพย์
อ่า อุ้ย happy problem มาก
happy problem มากเลยยังไงดีเรื่องนี้
เอ อ นี่ผู้ประกอบการคนอื่นเขาฟังเขาน้ำตาคลอกันแล้วเนี่ย อยากมีปัญหาแบบนี้บ้างเนี่ย
เออ ตอนนี้เขาอุทานเป็นภาษาสุภาพเลยทำไมปัญหามันทดจังวะ
เออ เออ
ตอบไลน์ไม่ทันลูกค้าเยอะเกินไปอ่ะพี่ทิพย์ทำยังไงดี
ค่ะ ก็มันก็มีสองเรื่องนะ ก็คือหนึ่งคือตอบให้เร็วจริงๆอะแหละนะคะ จะพูดทำไมเนี่ย แต่บอกเทคนิคให้นะคะ
ครับ
กับอันที่สองก็คือว่าทำให้คนเนี่ยถามน้อยลง มีอยู่สองเทคนิคนี้นะคะ
ประเด็นนี้นี่น่าสนใจเลยครับ การรับมือกับลูกค้าเยอะๆ มี สอง วิธี หนึ่ง ก็คือพยายามตอบให้ไวเข้าไว้เลยครับ กับ สอง ต้องพยายามทำให้ลูกค้าเนี่ยถามให้น้อยลง ผมว่าครูทิพย์ต้องมีวิธีเด็ดๆ มาบอกเราแน่นอนเลยครับว่าจะทำอย่างไรให้ลูกค้าเนี่ยถามเราน้อยลง เตรียมตัวจดกันได้เลยนะครับ
เอาเทคนิคแรกก่อนก็คือว่าตอบให้เร็วเนี่ยตอบยังไงนะคะ มันก็มีสองส่วน อันที่หนึ่งคือตัวเราเองเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวช่วยได้ เช่น สมมติว่าถ้าด้วยคนไม่ทันเนี่ยใช้แชทบอทช่วยไหมนะคะ
อืม
อันที่สองก็คือว่าทำยังไงให้คนถามน้อยลง อันนี้น่าสนใจ
อือฮึ
นะคะ ถูกไหมหลักการง่ายๆก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยช่วยตัวเองระดับหนึ่งให้ได้ก่อน
อืม
ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราต้องแทนใจแทนลูกค้าว่าเอ๊ะเวลาคนที่เขา add เข้ามาเนี่ยเขาจะถามเราว่าอะไรนะคะ เราก็ต้องดีไซน์ละจะดักเขาเรื่องอะไร เช่นอันที่หนึ่ง greeting message ใช้คุ้มหรือยังนะคะเช่นในห้าบอลลูนที่เรามีโควต้าอยู่เนี่ย
อืม
greeting message เราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ้ยบอลลูนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย มันจะช่วยคลายใจหรือว่าคลายปัญหาลูกค้าเรื่องอะไรได้บ้าง
มาเลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยที่ถือว่าเป็นด่านหน้าที่สำคัญในการรับลูกค้าบนโลกออนไลน์กับ Greeting Message หรือข้อความทักทายเพื่อนใหม่ใน ไลน์ โอ เอ นั่นเองแหละครับ บอกเลยว่าตัวช่วยนี้เนี่ยคือตัวช่วยสร้างความประทับใจแรกให้กับลูกค้าที่ทักเข้าแบบออโต้โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งตอบเองทั้งหมดตั้งแต่แรกนั่นเองแหละครับ เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าต้องการความไวในการตอบสนองมากๆดังนั้น Greeting Message จะเป็นด่านหน้าให้กับร้านคุณได้แน่นอน เพราะสามารถใส่รายละเอียดเบื้องต้นที่เราคิดว่าลูกค้าอยากรู้ได้ถึง ห้า บอลลูน เรียกได้ว่าบอกสิ่งที่คาดว่าลูกค้าจะอยากรู้ดักไว้ก่อนได้เลยจ้า ซึ่งจะช่วยลดการตอบด้วยน้องๆแอดมินไปได้อีกเยอะเลยล่ะครับ บอกเลยเลยครับว่าถ้าเราเข้าใจลูกค้าและรู้ใจลูกค้าว่าส่วนมากอยากจะรู้หรือว่าอยากจะถามอะไร แล้วเราตั้งคำถามไว้ในข้อความทักทายเพื่อนใหม่แล้วล่ะก็ตัวช่วยตัวนี้จะสร้างยอดขายให้กับคุณได้อีกมากมายแน่นอนล่ะครับ
สองก็คือพวกตัว rich menu ซึ่งน้องๆก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้ว อันนี้เป็นวิธีการดีไซน์ว่าทำยังไงให้ถามได้น้อยลงหรือแม้กระทั่งสิ่งที่มันเป็น เอฟ เอ คิว คือคำถามที่มักพบบ่อย อ่าเช่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่คนอาจจะถามบ่อยๆ เราก็อาจจะไปใส่ไว้ใน rich menu ก็ได้ หรือว่าใส่ใน greeting message ก็ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการลดคำถามนะคะ พอแอดมินเนี่ยเขาลดคำถามลงมาละ โอกาสที่เขาจะตอบได้เร็วขึ้นก็จะมีมากขึ้นนะคะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งการดีไซน์ เช่น วิธีการตอบ เราก็จะใช้วิธีอย่างเช่นว่าบางคำตอบอะเราก็ดีไซน์เป็นภาพเลย ไม่ต้องพิมพ์ อันนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นที่ช่วยลดเรื่องของการถามลงมาได้
อืม ครับ
ค่ะ
เหมือนเป็นการเหมือนบรรเทาด้วย อย่างน้อยๆ
อือฮึ
มันมันลดได้จริง
อ่า
ๆ
ถ้านอกจากแบบเรื่องเกี่ยวกับเมนูเนาะที่ที่เรากังวลก็คือเมื่อมีออเดอร์เข้ามาเยอะเกินไปอะค่ะในขณะที่เรามันเป็น
ค่ะ
custom อะค่ะ
อ่า
ว่าเราไม่สามารถ
ทำให้ได้ทันลูกค้า
อ่า
ใช่ใช่อันอันนี้คือปัญหาที่แบบว่าเราเจอแล้วแบบ โอ้ยมันเป็น pain point ของเรามากเลยอะ
นี่แหละครับปัญหาที่แท้จริงอีกอย่างหนึ่งของมูเตเวิร์ครับคือทำไม่ทันเพราะแม่หมอต้องจัดวอลให้กับลูกค้าเองทุกคนแม่โจทย์นี้ยากจริงๆเลยครับโค้ชทิพย์จะตอบยังไงดี
อาจจะต้องดีไซน์ยกตัวอย่างเช่น ยิ่งรอนานยิ่งได้อะไรเยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีไซน์เหมือนกัน เช่นเอ่อมันเคยสมัยก่อนตอนช่วงที่ล็อกดาวน์ใช่ปะแล้วมันจะชอบมีคนขาย voucher ใช่ไหมทีเนี้ยปัญหาของ voucher สมมติเป็นร้านอาหาร ปัญหาก็คือว่าพอคนซื้อ voucher คนจะแห่ไปกิน ร้านอ่ะก็ service ไม่ทัน แล้วร้านนี้ใช้วิธีไงเลยนี่เป็นร้านต่างประเทศเขาฉลาดมากเขาใช้วิธีการว่า สมมติว่าอุนซื้อ voucher พี่ทิพย์ใช่ป่ะอุนยังไม่ใช้
ครับ
อุนเก็บไปเรื่อยๆนะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน value ตรงเนี้ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้น
อ๋อ เป็นเงื่อนไขของ voucher นี้
เอ อเออ
คุณจะได้ไม่ต้องรีบมาเลย
ใช่ใช่พวกเนี้ยเออคือมันเป็นแบบ
อ๋อ เฮ้ยดีจัง
marketing ซึ่งคิดว่าคิดคิดว่าทีมเนี้ยเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าลองไปหาอะไรแบบเนี้ยเล่นดูประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหเป็นคำตอบที่ล้ำจริงๆเลยครับยิ่งเก็บไว้นานก็ยิ่งจะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆถ้าทำแบบนี้จริงๆแล้วก็เชื่อว่าลูกค้าที่ทะลักทะล้นมารอคิวนี่คงจะไม่ว่าแน่นอนเลยครับ
ยังมีอีกเรื่องครับโค้ชครับ
ค่ะ
พวกเขาอยากจะมี product อื่น ๆ ถูกต้องไหม จากวอลเปเปอร์จากหน้าหน้าทองยังไงดีครับ
เอ่อเมื่อกี้จริงๆได้ยินดรเอกก็แนะนำเนาะเรื่องการ collab ใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆในอีกมุมนึงอ่ะก็เห็นด้วยนะ คือคืออย่างนี้ ใช่มันอาจจะเป็นมูทั้งองค์กร เข้าใจปะคือแบบว่าคนบางคนน่ะเขาอาจจะไม่ได้มูเดี่ยว เขาอาจจะมูเป็นหมู่คณะ
เหมือนเหมือนเหมือนจัดสัมมนา
เออ อะไรอย่างเงี้ย
องค์กรจัดสัมมนาอันนี้ให้มามูทั้งทั้งองค์กรเลยเออ
เออ เออ มันเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปได้ดิจิตอลทิปก็สนใจนะคะอะไรอย่างเงี้ยถูกว่า
อืม ไอ้ collab แล้ว collab แล้วเออ
เออ เอออย่างเงี้ยถูกป่ะถูกป่ะ
เออ
ใช่ป่ะ มันแบบมันมันมูทั้งองค์กรอ่ะ
อืม
เพราะว่าคือแต่ละองค์กรเขาจะมี
อืม
issue ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่เรา customize หนึ่งต่อหนึ่งเป็นหนึ่งต่อสิบได้ไหม เป็นหนึ่งต่อห้าสิบได้ไหม บางองค์กรเขาอาจจะมาทีเป็นร้อยอ่ะ เช่นแบบว่าเขาจะทำแผ่นติดฆ่าเชื้อ แต่ว่าเป็นมูเตลูด้วย
อืม
หรืออะไรเงี้ย แปะหลังโทรศัพท์ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้หลายแบบ แล้วน้องอ่ะจะใช้ leverage brand ที่เรามีอ่ะ แต่ว่าได้งานที่ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่ง
เป็นไงไอเดียพลั่งพลูไหมครับ ทุกๆคน
สิ่งที่บอกทุกครั้งไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ไหม
สื่อสารแล้ว
โนอยู่กลับไปน่าจบรายการนี้น่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ของมูเตเวอร์เพียบเลย อาจจะไป collab กับใครก็ตามแต่
ใช่ ค่ะ เช่นพี่ทิพย์
พี่ทิพย์ดิจิตอลทิปเสนอตัวแล้วเมื่อสักครู่
อ๋อ ได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะ มาเลย
เออแต่ก็น่าสนใจนะเออได้
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้ด้วยได้มงคลด้วยคู่นี้ work
แม่คุยกันไม่ทันไรเนี่ยก็จะได้ร่วมมือกันอย่างรวดเร็วแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าครับมามูกันต่อให้รวยๆไปเลยละครับ
พอลมมันมาปุ๊บอะทุกอย่างมันจะ work นะเวลานั้น
อ่า
ลมบุรพามันมา
เฮ้ย เราเคยได้ยินเรื่องนี้นะ ถ้าสตีฟ จ็อบส์อ่ะ เขาจะบอกว่า
ทฤษฎีต่อจุดใช่ไหมฮะ
connect the dots แต่อันเนี้ยเป็นลมบูรพา
อืม